ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ Second Code ก็มานำเสนอรถตัว BMW นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ หรือเรียกว่า E สามหก นะครับ ตัวนี้นกแก้วนะฮะโฉมนกแก้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดู โดยรวมวันนี้ถ่ายกลางฝนเลยนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ารถมันมีรั่วมีซึมอะไรไหม นะ ก็ใช้โอกาสนี้ในการถ่าย เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์ พันแปด นะครับ M สี่สาม นะฮะ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
Tearing down this place, off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
ล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมนะฮะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตรงฝาครอบเป็น M Technic แค่นี้นะฮะ เรื่องของสีนี่ก็คือยังคงเป็นสีเดิมนะฮะ ก็มีนะฮะ รอยเฉี่ยวชนอะไรมาบ้าง ผมไม่ได้เก็บสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ อันนี้คือสภาพของตัว BMW E สามหก นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการสตาร์ทนะฮะ ก็ จึ้งเดียวติดนะครับ รถนี้ จอด ขับทุกอาทิตย์นะฮะ ใช้งานบ้างไม่ได้ถึงกับ ใช้งานหนักอะไรนะฮะ แอร์ก็ได้ยินเสียงแอร์ แอร์หนาวฮะคันนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องหน้าปัดนิดนึง ตรงนี้ ต้องบอกว่าไมค์เนี่ยเป็นไมค์เดิมนะฮะ ตอนเนี้ย ด้านบนมันมันเหมือนมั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 นมีการแบบดิจิตอลมันเสีย นะฮะ แต่ว่า เลขคือ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย นะฮะ เจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ ข้างหน้าคือเลขสอง มันเพิ่งเลือนไป ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นไมค์เดิมนะครับ ทุกอย่างก็ทำงานได้ปกติหมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ ไฟติดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูการขับขี่ ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ให้ดูก่อนนะ เกียร์ เกียร์ธรรมดานะฮะ เกียร์ธรรมดาตัวนี้เปลี่ยนหัวเกียร์มาให้แล้วนะฮะ เป็น ลายของ M Technic นะฮะ ก็ กระจก กระจกนี้ขึ้นลงได้สามบานนะฮะ บานข้างซ้ายคนขับนี้ ขึ้นลง ขึ้นลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะ น่าจะเป็นอาการมอเตอร์เสีย แต่ว่านี่ผมบอกหมดนะ แอร์ใช้ได้ทุกช่อง เพียงแต่ว่าคุณต้องไปทำต่อนะ แต่ว่าที่ผมไม่ทำเพราะว่ามัน มันต้องทำมอเตอร์เสร็จแล้วก็ทำกระจก แล้วก็ถึงจะล็อกเจ้าตัวคอนโซลพวกนี้เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูการขับขี่ดีกว่านะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถ บี เอ็ม นี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา เกียร์ถอยหลังก็จะอยู่เลยเกียร์หนึ่งไปนะครับ ใครที่ยังไม่เคยขับรถยุโรปแล้วอยาก อยากขับรถยุโรปก็ทำความเข้าใจเรื่องเกียร์นิดหน่อยนะฮะ โอเค การขับขี่ตอนนี้ยอดเยี่ยมมากนะคันนี้ ช่วงล่างดีมากครับ ช่วงล่างไม่มีดังนะ แน่น ขับได้ สองร้อย นี่เคยขับมาแล้วนะ สบายสบาย ไง บี เอ็ม เนี่ย performance ก็ดีอยู่แล้วนะ ตอนนี้เราขับ อันนี้คือเราขับในเมืองปกตินะฮะกำลังจะ ไปในเมือง เกียร์ธรรมดาก็ คนที่เคยขับรถเกียร์ธรรมดาขับรถคลัตช์เป็นก็ง่ายครับไม่ได้ยาก นะฮะ มันก็จะมีเสียงการขับ คันนี้นะฮะ หกปีทั้งหมดสิบแปด ใช่ไหมยี่สิบแปดปีอ่ะ ยี่สิบแปดปีนะฮะรถคันนี้ ยังวิ่งดีมากๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง performance นี่แบบว่า บี เอ็ม ก็คือ บี เอ็ม ตัวนี้เป็นเครื่อง M43 นะครับ เครื่องเดิมโรงงานเลยนะฮะ เครื่องเดิมในเล่มก็ยังเป็นรหัสเครื่องนี้อยู่นะฮะ ไม่เคยถูกเปลี่ยนมาก่อน ไม่เคยใช้แก๊ส ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้แก๊สนะฮะ เป็นรถน้ำมันตั้งแต่เริ่มนะฮะ แล้วก็มีเล่ม maintenance ตลอดนะ รถคันนี้คันนี้เป็นมือที่สามนะครับ มือที่หนึ่งเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขา maintenance มาตลอดจนแสนกว่าโลนะฮะ คันนี้วิ่งสองแสน สองแสนเจ็ดถือว่าน้อยมากครับ รถเกือบสามสิบปีนะฮะ ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบแปดปีวิ่งมาแค่สองแสนเจ็ดนี่ถือว่าน้อยมาก เลข เลข เลขไมล์น้อยสุดๆนะฮะ ก็เป็นรถที่คุณภาพดีมากๆนะคันนี้ใช้งานดี แล้วก็ performance สมรรถนะดี อืม นี่นะครับ ตัวนี้ มาลัยนะฮะ ตอนนี้ไฟแอร์แบ็กก็ขึ้นขึ้นนะฮะก็บอกว่าขึ้นปกตินะฮะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยไฟแอร์แบ็กขึ้นถ้าอยากจะไม่ขึ้นก็คือต้องเปลี่ยนพวงมาลัยนะ อันนี้ช่างบอกว่าอย่างนี้นะฮะ คอนโซลนะครับ ตอนนี้รถเดิมสภาพเดิมสุดๆนะฮะ ช่องแอร์ยังใช้ได้ครบนะฮะ ตัวนี้ใช้เบนซิน เก้าสิบห้า หรือแก๊ส เก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดฝาถังเองมันมีล็อกอยู่หน่อยนึง ตรงนี้ฝาถังเนี่ยมันเหมือนไปทำอะไรมาไม่รู้นิดนึงนะก็ ตอนปิด อาจจะต้องมาช่วยเด็ก พนักงานเขาปิดหน่อย น่าจะยางตัวนี้บวม เติมน้ำมันเสร็จนะครับ ก็ลองมาสตาร์ทกันดู เช่นเดียวติดนะครับ แอร์เย็นสตาร์ทติดนะฮะเปิดแอร์สตาร์ทก็ติดครับเครื่องไม่มีหน่วงตรงนี้สวิตช์ไฟนะฮะ ก็ติดหมดนะฮะแต่ไฟตัดหมอกไม่แน่ใจนะคิดว่ายังไม่ได้ทำนะฮะก็ไปทำได้นะฮะ ไฟสูงไฟปกตินะ ดูนะฮะพอสัญลักษณ์ขึ้นเห็นไหม เราไปดูข้างนอกนี่นะไฟติด นี่นะครับไฟหน้าปกตินะ แต่ไฟตัดหมอกน่าจะไม่ติดนะครับก็ฟิวน่าจะขาดไปใครที่ซื้อก็เอาไปทำได้นะ แอร์เย็นไหมดิ
อืมเย็น
หนาววะ แอร์ยังหนาวคันเนี้ย <laughs> เสียงแอร์นี่เสียงแอร์ แอร์ทำมาใหม่นะฮะแล้วก็ คันนี้ แอร์ทำใหม่ แล้วก็ มีประกันชั้นสามฟิล์มใหม่ทั้งหมดนะฟิล์มนี่ยังใหม่อยู่เลยนะดูนะฮะฟิล์มใหม่กริบนะฮะ กระจกนี่ยังใช้ได้นะฮะ โอเคนะฮะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่ฮะกระจกลื่นปกติแต่ว่าต้องบอกว่าข้างซ้ายไม่ได้ทำนะครับข้างซ้ายกระจกข้างนู้นไม่ได้ทำอ่ามันตกอยู่ก็คือมอเตอร์มันเสียนะครับก็ใครที่ได้ไปก็ต้องไปทำต่อนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ เนี่ยฮะเกียร์นิ่ม smooth นะฮะ ไม่มีการแบบว่าเบ้าหลวมคึกคักคึกคักอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ารถคันนี้ดูแลดีมาก น้ำมันเครื่องก็ถ่ายไปยังวิ่งไม่ถึง หกพัน โลเลย เพราะว่าถ่ายไปประมาณตอน สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าๆแล้วนี่สองแสนหมื่นสี่ วิ่งไม่กี่โลกี่วิ่งไปพันกว่าโลฮะระยะสามสี่เดือนนี้เพราะว่าไปอยุธยาอะไรก็แค่ร้อยโล อาทิตย์ละครั้งเนี่ยเดือนหนึ่งยังสี่ร้อยโลเองนะ ไปกลับนะฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าใช้ตลอดเพื่อให้รถมันเดินงาน โอเคนะครับ การเข้าเกียร์ smooth มากนะ ใครที่ชอบรถ performance ดีๆนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู E สามหก นกแก้วตัวนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะฮะได้รถดีๆไปใช้งานนะไปทำเรื่องไฟนิดนึงนะสปอตไลท์อาจจะตัวตัดหมอกข้างล่างอาจจะไม่ติด แล้วก็กระจกข้างซ้ายนะฮะ พวกนี้เป็นเรื่องจุกจิกของรถ อายุเกือบสามสิบปีนะฮะ จริงอยากจะเก็บไว้ต่อให้มันสักสามสิบปีจะเป็น rare item น่าจะหายากขึ้น ใครได้ไปตอนนี้ไม่ผิดหวังฮะปีหน้าราคาขึ้นแน่นอนเดี๋ยวรอน้ำมันลงนิดนึงราคาจะพุ่งครับ ก็ไม่ควรจะใส่แก๊สฮะรถรุ่นนี้นะฮะ เพราะว่าถ้ารถรุ่นนี้ใส่แก๊สในราคาดิ่งเลยฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูระบบปัดน้ำฝนนะฮะอ่ะนี่ใช้ได้ปกติครับ รีวิวกันยันที่ปัดน้ำฝนนะฮะวันนี้ฝนตกไง สีรถอาจจะดูไม่สวยแต่สีรถนี้ได้ขัดเงาสวยมากนะฮะเพราะว่ายังเป็นสีเดิมเกือบทั้งคันนะต้องบอกกันตรงๆว่าเกือบทั้งคัน อันมัน เกือบทั้งคันนะฮะ เพราะว่ามันก็มีจุดนะรถเกือบสามสิบปีมันมีจุดที่ว่า อ่า คนขับเก่าเขาใช้เขาก็อาจจะมีเฉี่ยวชนอะไรบ้างตามกาลเวลานะฮะมันเป็นไปไม่ได้ที่รถอายุเกือบสามสิบปีแล้วมันจะบอกโหสีกิ๊บเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ารถคันนี้สียังไม่ได้ไม่ได้เป็นสีสาดใหม่นะฮะ ยังเป็นสีเดิมทั้งคันนะเกือบทั้งคันนะฮะมีบางจุดเท่านั้นนะ อันนี้ก็ ผมเข้าใจว่าประมาณนั้นนะ การขับขี่ก็ถือว่าสมรรถนะยอดเยี่ยมนะ ถ้าขับทางไกลเนี่ยวิ่งไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบนะประหยัดมาก ถือว่าเป็นรถที่ กินน้ำมันน้อย แต่ก็ยังว่าตอนนี้น้ำมันมันราคาค่อนข้างสูงฮะใช้เป็นรถคันที่สองฮะไปไป เข้าแก๊งกินกาแฟช่วงเช้าพวก อ่าเขาเรียกอะไรนะคาเฟ่อะไรตอนเช้าอะไรประมาณนี้ พวงมาลัยก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะสภาพพวงมาลัยก็มีลอกมีอะไรบ้างความเป็นหนังของมันยังคงอยู่ ใครที่จะเอาไปแต่งไปทำให้มันสวยงามขึ้นผมว่าคันนี้คุ้ม เดิมสุดๆต้องเรียกว่าเดิมยันเงานะฮะ เครื่องก็แห้งมากนะฮะ ครับตอนนี้เนี่ยก็ดูบรรยากาศนะรถก็ติดนะในถนนในเมืองก็ขับได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรถ้ารถที่มีปัญหาเนี่ยขับตอนรถติดเนี่ยมันจะเครื่องสั่นแอร์ไม่เย็น นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดยิ่งรถที่ว่าผุรั่วหลังคาเนี่ยไม่ต้องคุยนะ ฝนตกหนักๆนี่เรียบร้อยฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูคือพวกยางพวกอะไรเนี่ยก็ไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าก็ใช้มาปกติยังไม่มีปัญหาอะไรแล้วรถก็จอดคลุมผ้านะฮะก็ ไม่มีปัญหานะ ทุกอย่างดีหมดทะเบียนรถนี่ไม่ได้ไม่ขาดนะครับทะเบียนรถเพิ่งต่อให้เลยเพิ่งต่อไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะฮะประกันชั้นสามก็ถึงปีหน้านะใครที่ได้ไปตอนนี้ถือว่าเอากุญแจไปขับอย่างเดียวเติมมันแล้วขับนะฮะ ขับรถติดก็ไม่มีปัญหานะวันนี้ ก็เป็นอะไรที่ ใช้ชีวิตได้ฮะใครที่ชอบรถเกียร์ธรรมดานะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงเกียร์นิดนึงการการเข้า เกียร์เนี่ยก็ต้อง บอกว่า smooth นุ่ม นะฮะเกียร์ไม่มีคอกแคกนะฮะ ใช้งานได้เป็นปกติฮะตรงนี้เป็นช่องที่ อ่าเขาเรียกอะไรที่ จุดบุหรี่ก็เราไว้ใช้ ยู เอส บี ในการ ชาร์จไฟโทรศัพท์เราในปัจจุบันนะ ครับผม จะเห็นว่าเราใช้ชีวิตในเมืองได้ปกติมากๆนะฮะ คุณก็ไปเก็บรายละเอียดเท่าที่คุณอยากจะทำนะฮะเพิ่มเติมได้นะฮะ ก็จะได้รถที่ perfect หนึ่งคันไปใช้สวยแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็ เป็นรถที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนเล่นรถตามหาจริงๆรถสภาพดีขนาดนี้ ผมเองถ้า ถ้าไม่มีปัญหาอ่าหมายความว่าถ้ายัง ปกติก็อยากจะเก็บไว้แต่ว่าตอนนี้รถมันหลายคันไม่ไหวจะดูแล โอเคนะฮะยังไงก็สนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ในคลิปนะฮะ คงไม่ได้โพสต์ไปเดี๋ยวอาจจะโพสต์ไว้ด้านล่างคลิปหรือยังไงนะฮะก็ลองติดต่อมาพูดคุยกันดูราคาที่ให้ไปเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่ผมสมเหตุสมผลละที่ผมดูแลมันมาแล้วก็อยากให้มัน คนที่รับต่อเป็นคนที่อยากได้รถไปใช้จริงๆนะ จะซื้อไปขายต่อผมก็คิดว่าราคามันก็จะตันอยู่ประมาณแถวนี้แล้วฮะนอกจากว่า เออบางช่องที่เขาทำราคาได้สูงผมก็อยากจะขายราคาสูงนะแต่ว่า ก็เข้าใจสภาพเศรษฐกิจคนที่อยาก คันนี้ใครที่ไม่มีรถยนต์ขับแต่ขับเกียร์ธรรมดาเป็นเคยขับรถกระบะแล้วจะไปใช้แทนรถกระบะ บอกเลยว่าคุ้มครับ อู่ บี เอ็ม ตอนนี้หายากไหมซ่อมไม่ยากครับอะไหล่ก็เท่าโตโยต้าครับ กล้าพูดเลยว่าเท่าโตโยต้ามันจะมีบางชิ้นบาง ตอนเท่านั้นที่มันจะแบบ แพงกว่าโตโยต้าอันเนี้ย คือต้องบอกด้วยโตโยต้ารุ่นไหนเออโตโยต้าบางรุ่นก็อะไหล่แพงกว่า บี เอ็ม ตัวนี้ เพราะอะไร เพราะว่าในตลาดของรถมือสองอ่ะ เชียงกง บี เอ็ม มันหัวมันมาเยอะมาก แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องใช้ของไต้หวัน ไม่จำเป็นต้องใช้ของตัวเทียบอะไร เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยรถ บี เอ็ม เนี่ยในยุโรปในญี่ปุ่นอะไรมันปลดประจำการหมดแล้วครับ เขาก็ตัดหัวตัดท้าย อะไหล่มาเต็มไปหมดเพื่อจะมาเป็น spare part ให้กับรถที่ยังใช้งานอยู่ ประเทศเราก็ยังใช้กันได้อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไหล่ บี เอ็ม ตอนนี้เรียกว่าเต็มตลาดท่วมนะ คุณมีเงิน support มันอย่างเดียวก็ไม่ต้องห่วงว่า จะซ่อมไม่ได้จะของแพงมากอะไรเงี้ยค่าแรงก็ไม่แพงฮะตอนนี้ช่าง บี เอ็ม เยอะมากนะฮะ ไม่ต้องเข้าศูนย์นะช่าง บี เอ็ม search หาในอินเทอร์เน็ตลองกระดูกระทู้เขาหน่อยอะไรเงี้ยลองดูว่าเออเขาจริงใจไหมเขาทำรถให้ดีไหมอะไรเงี้ยไม่ยากครับสมัยนี้ นะฮะ ถ้าตั้งใจจะทำยังไงก็ดีรถทุกคันดีหมด อ๋อลืมบอกไปยางก็เป็นยางชุดใหม่นะที่เปลี่ยนให้ตอนที่ได้รถมาเลยนะ ก็ไม่ใช่ยางชุดเก่าของเขานะยางก็ยังใช้ได้อีกหลายปี นะฮะ ยางก็ประมาณหมื่นโลอ่ะอันนี้รถเพิ่งวิ่งไปไม่กี่กี่กี่พันพันกว่าโลพันไม่ถึงสองพันโลนะ ก็คือได้ไปก็ใช้เนียนๆอย่างเดียวเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราใช้รถในเมืองนะฮะสภาพรถติดวิ่งได้ปกตินะครับตอนนี้ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานในเมืองไม่ได้นะฮะ เรียกว่าขับดีมากนะคันนี้ ช่วงล่างยังแน่นอยู่เลยนะไม่มีเสียงเลยช่วงล่างนะโช้คยัง rebound อ่ะเขาเรียกว่า rebound อยู่โช้คยัง rebound อยู่เนี่ยกดไปแล้ว จมไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะพวกโช้คก็ยัง rebound อยู่ แต่ถ้าคุณอยากได้โช้คดีๆคุณก็ไปเปลี่ยนแค่นั้นนะ สภาพคันนี้ไปนี่คือพร้อมใช้จริงๆนะฮะอย่างที่บอกนะสิ่งที่ สิ่งที่มันชำรุดเล็กๆน้อยๆผมก็แจ้งไปหมดในคลิปนะฮะ เพื่อว่าทุกคนที่ได้ไปก็จะได้ไม่มาต่อว่ากันว่าเฮ้ยหมกเม็ดนู่นนี่นั่นเราไม่ได้หมกเม็ดนะผมไม่ได้เป็นร้านขายรถนี้รถเนี่ยผม ซื้อมาชอบนะมาเก็บมาใช้เองแล้วก็ด้วยความที่มีมอเตอร์ไซค์มีรถที่บ้านอีกอะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่า มันจะกลายเป็นภาระที่เราจะต้องดูแลถ้าเราดูแลไม่ดีอีกหน่อยมันก็จะเสื่อมโทรมไปก็เสียดายรถ ก็อยากให้คนที่รักในตัว บี เอ็ม นกแก้วนะ E36 ตัวนี้ ได้เอาไปใช้ต่อนะใช้แบบ ใช้แบบที่รู้สึกว่าจะคุ้มค่านะฮะก็ ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะฮะโทรมาเลยครับ ถ้าผมไม่รับก็แสดงว่ารับอยู่อะไรเงี้ยซีเรียสโทรมาเรื่อยๆนะ โอเคครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะฮะ นี่คือการสตาร์ทเครื่องนะ จะเห็นว่า เครื่องนี้แบบว่า แห้งๆนะฮะ ดูได้ฮะ อันนี้ท่อแอร์นะครับ สภาพนี้ดีมากนะฮะ เครื่องยนต์นิ่งนะ ไม่มีอาการรอบเดินแต่ใดๆนะ ดูกันละเอียดได้ ก็เป็นเครื่องยนต์ M สี่สาม นะครับ เป็นเครื่องยนต์รุ่นที่ถึกทนนะฮะ แล้วก็ อ่าเป็น เครื่องยนต์ ที่เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเคครับ เรามาดูภายนอกกันให้ชัดๆอีกครั้งนะ ประตูก็ยังกรึบอยู่นะฮะ แต่ก็มีตกบ้างอะไรฮะ ตามอายุรถนะฮะ ตรงนี้ฝาถังน้ำมันเมื่อกี้ที่ให้ดู มาดูด้านท้ายครับ นี่โลโก้ยนตกิจยังมีอยู่นะ ครับ อ่ะ ตรงนี้ที่มีสีมีตำหนิอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้บอกก่อนนะฮะ ก็น่าจะเป็นจาก อ่าเฉียวชนนะฮะ หรือไปเกย ตรงนี้เจ้าของเก่าก็ไม่ได้แจ้งว่ารอยอะไร แต่ไม่มีผลต่อตัวถังรถและการขับขี่ฮะ ตรงนี้มันเป็นสเกิร์ตนะ อ่ะดูด้านในนะ อ่ะกระจกด้านนี้นะที่ไม่ขึ้นนะฮะบอกก่อนนะครับ ด้านนี้ไม่ขึ้นนะฮะเซ็นทรัลล็อกมันก็จะไม่ทำงานด้วยเพราะว่าข้างในเราถอดนะฮะเราถอดอยู่ ก็คือยังไม่ได้ใช้งานก็คือเซ็นทรัลล็อกคุณต้องมาล็อกข้างนี้ข้างเดียว นะแต่ถ้าคุณเอาไปซ่อมจนเสร็จมันก็จะใช้ได้ปกติ นะฮะดูเก๊ะนะฮะ เก๊ะนี่ยังกึบอยู่เลยนะฮะถ้าเป็นบางคนก็จะร่วงๆกว่านี้แล้วนะฮะ เก๊ะนะ อ่า กุญแจเก๊ะก็ยังมีอยู่ในเก๊ะมีตรงนี้นิดนึงนะผมไม่ได้เก็บนะฮะ อ่าดูครับเบาะนั่งครับ เบาะสภาพยังดีอยู่นะฮะก็มีแตกลายงาตามสภาพนะฮะ ใช้งานได้จริงนะฮะ ดูกันชัดๆแอร์เย็นเฉียบ นะฮะ นี่นะครับรอยพวงมาลัยประมาณนี้นะฮะ เบาะประมาณนี้นะฮะ มีขาดบ้างเล็กน้อยนะตามการใช้งานนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะฮะสังเกตเราขับรถมาฝนตกนะฮะจะไม่มีน้ำตรงนี้เลยนะ มันไม่รั่วนะฮะ ด้านหลังนี้นะฮะด้านหลังเนี่ย ประตูหลังเนี่ย central lock เซตฝั่งเนี่ยมันจะทำงานไม่สมบูรณ์ โอเค เอา อ่ามาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังนี้ก็มีตำหนิอีกที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ ไปซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ ส่วนกระจกขึ้นลงได้นะฮะ อันนี้ตัวนี้ก็อยู่มีไปให้นะฮะตัวขอบที่เปิดเนี่ยยังไม่ได้ใส่เพราะว่าคุณต้องไปเก็บพวกนี้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะเงียบนะฮะ กระจกนี้ขึ้นลงได้นะ ฮะโอเคนะฮะ ตัวนี้ เบาะด้านหลังนะฮะ ก็มีเล็กน้อยเรื่องของพรมเรื่องอะไรยังไม่ได้เก็บหมดนะฮะ แต่ว่าไม่มีน้ำรั่วเลยเห็นไหมฝนตกหนักมากเมื่อคืนนะฮะ ตรงนี้เบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็มีขาดอยู่เล็กน้อยนะฮะตรงนี้นะฮะที่เหลือก็ยังปกติดีนะฮะ ไม่มีการขาดแต่อย่างใดนะ สภาพนะครับ โดยรวมนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เบล ยังมีครบหมดนะฮะ ขอบประตูดูฮะขอบประตู ยางขอบประตู ยางขอบประตูยังกิฟอยู่นะฮะ ประตูก็ต้องปิดอย่างเงี้ยปึ๊บนี่ฮะ เนี่ย ไปดูอีก เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะ ด้านท้าย อ่ะ ด้านท้าย ตรงนี้ กุญแจ ดูกันนะเครื่องมือนะฮะ เครื่องมือน่าจะไม่มี ไม่มีละเหลืออยู่อันเดียวเป็นบล็อกถอดล้อ อ่าเนี่ยบล็อกถอดล้อนะฮะ แล้วก็มีตัว เขาเรียกอะไรตัวนี้น่าจะเป็นตัว คานอะไรของแม่แรงอะไรทั้งอย่างนะ ประมาณนี้ฮะ ที่เหลืออยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นชุด พยาบาลนะยังมีอยู่ มีกล่องอยู่ไม่รู้มีปะอ่าไม่มีครับมีเป็นของเป็นอะไร ชุดพยาบาล ด้านในก็กว้างปกติ นะตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ นะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะ แบตเตอรี่ใหม่ๆอยู่เลยเดี๋ยวให้ดูวันที่ ผมจำไม่ได้นะก็ตอกไว้ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ฮะ นี่ ก็ เนี่ยฮะรอบคันสภาพ สีก็ตามกาลเวลานะฮะ บางอยู่นะบางอยู่นะฮะก็มีรอยขอบพวกนี้ก็เดี๋ยวคุณต้องไปเก็บนะฮะ อะไรพวกนี้ ด้านนี้ ประตู นี่ฮะจะมียางที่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 ไม่ดีคือฝั่งคนขับมันเปิดเข้าเปิดออกบ่อย ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะทำไปให้นะถ้าใครจะเอารถผมผมไปทำตรงนี้ไว้ให้นะฮะ โอเคนะฮะ เครื่อง ก็ประมาณนี้นะฮะใครที่สนใจก็ ให้คลิปประตูยังกรึบดีอยู่ นะ แต่ประตูหลังก็มีเด้งๆมั่งนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร น่าจะเป็นตัวตัวงับตัวนี้นะ ปิดก่อน รีโมทก็ยังใช้ได้อยู่นะฟังเสียง อ่ะล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่ะใครที่สนใจก็เดี๋ยวยังไง ติดต่อมาแล้วกันนะฮะ ให้ดูภาพรวม ตอนนี้ผมขายในราคา ตัวเลขนี้เลยนะฮะด้านข้างเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูภาษีนะ